โห มุมนี้คือแบบว่า สวยอ่ะเออผมยกให้แบบแบบสวยมากๆเลยมุมนี้ดูดิโหทำเป็นหน้าปกได้เลยเนี่ย เอาแล้วครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ก็มาทำตามคำขอที่คุณผู้ชมแบบว่าให้สอนลง ในเรื่องของแสงเงา Minecraft เนาะ ซึ่งก็อย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการที่เราจะลงแสงเงา Minecraft ของตัวเกมแท้ได้เนี่ย คุณผู้ชมก็จำเป็นต้องมีตัวเกมแท้ก่อนเนาะก็อย่างที่สองก็เนี่ยคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมอ่ะไปเข้าร่วม beta มาซึ่งเจ้าตัว beta เนี่ย iOS ก็เข้าได้ Android ก็เข้าได้ของ บนคอมก็เข้าได้นะครับผมแล้วก็เข้าได้ซึ่งก็ให้คุณผู้ชมไปเข้ามาเนาะในส่วนของ beta เนี่ย ซึ่ง beta ผมก็ อ่าคือผมในคอมมันสอนแบบมันสอนยากเออในคอมอ่ะผมก็ขอไม่สอนแล้วกันเนาะในส่วนของมือถือก็ให้แนะนำคุณผู้ชมไปดู YouTube เอานะครับผมนะซึ่งผมก็ ขี้เกียจเอาคลิปจากในคอมมาลงมือถืออะไรเออผมขี้เกียจอัด ซึ่งก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมนะคือบ้านผมแบบเสียงดังมากคือแบบ จัดงานอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบสองสามวันแล้วแล้วเปิดลำโพงแบบอย่างดังเลยเออแล้วผมก็เออมันน่าจะอัดไม่ได้ก็ในคอมแต่อัดได้ก็นะครับผมนะก็ขออัดในคอมเลยแล้วกัน ซึ่งในตอนนี้นะครับผมนะเราก็แบบว่าเป็นตัวของเวอร์ชัน Bedrock นะครับผม Bedrock ก็อยู่ในเวอร์ชันของ หนึ่งจุดสองศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ของ beta นะครับผมนะถ้าในมือถือก็ไปเข้ามาแต่ถ้าในคอมก็ไปเข้ามานะครับผมนะก็นั่นแหละซึ่งตัวเกมที่ผมใช้ก็ในมือถือก็เล่นได้นะครับผมนะแบบเป็นของ Bedrock แบบเวอร์ชันเดียวกันแหละเออ โอเคหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้เข้าร่วมของ beta เสร็จแล้วเนาะก็ให้คุณผู้ชมไปโหลดแสงเงาอะไรมาบาบาบานะครับผมนะก็โอเค พอโหลดเสร็จแล้วนะครับผมนะก็ ให้คุณผู้ชมนั้นไปลงแสงเงามาเนาะซึ่งแสงเงาคุณผู้ชมแบบลงแบบไฟล์ผมแบบเหมือนเคยสอนไปแล้วเออไฟล์แสงเงามาก็เหมือนจะเคยสอนแล้วเนาะก็ไปลองหากันดูโอเคนะครับผมนะในในส่วนขั้นตอนแรกเนาะซึ่งในส่วนของขั้นตอนแรกเนี่ยเออเราจะทำการแบบว่าลองสร้างโลกแบบว่าลงแสงเงาเนาะโอเคโอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด ก็ให้เราแบบว่าสร้างโลกปกติไปเลย โอเค มายังในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับผมนะก็อันนี้ผมปรับเป็นครีเอทีฟก่อนแล้วกันโอเคจะได้แบบท่องโลกง่ายๆ โอเคซึ่งถ้าการสอนผมแบบว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะคือผมแบบว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะแต่จะแบบว่าจะสอนแบบให้ละเอียดแบบให้คุณผู้ชมแบบว่าดูแล้วกดเป็นเนาะ โอเคเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมายังในหน้าต่างของตรงนี้เนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นมายังตรงนี้ ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นไหมที่ผมชี้อยู่เนี่ยเห็นเมาส์ไหมเออเมาส์ผมมันไม่เห็นนี่หว่าเออเดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ดูเนาะตรงนี้นี่ตรงนี้ อ่าฮะก็กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเนาะจะเห็นตรงแถวๆนี้นะครับผมนะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่าผมแนะนำว่าอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่งสอง นี่คุณผู้ชมจะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้เนาะให้เรามาเปิดตรงข้างล่างสุดเลยนี่ มันจะเป็นอันนี้เดี๋ยวผมชี้ดูแล้วกันอ่า ผมอ่านอังกฤษไม่ออกก็ต้องขออภัยนะครับผมนะคือคุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้เรากดเปิดไปเลย อ่าพอเปิดเสร็จแล้วนะครับผมนะมันจะขึ้นเอ่ออย่างนี้เนาะก็ให้เรากดอันอันล่างสุดนะครับผมอันล่างสุดอันที่เป็นแบบว่าสีขาวเนาะกดไปเลย อ่าพอเราเปิดเสร็จแล้วนะครับผมนะมันจะเป็นแบบว่า เออมันจะเป็นสีเขียวขึ้นตรงนี้เนาะ นี่มันจะขึ้นสีเขียวแล้วโอเค ก็ให้เราไปทำการแบบว่าลงแสงเงาเนาะซึ่งแสงเงาก็นี่ครับแสงเงาตุ้ยแสงเงาก็มาตรง resource pack นะผมนะ resource pack อืม โอเคเสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมไปเลือกหาแสงเงาเลยซึ่งแสงเงาในคลิปนี้ผมจะลงเป็นไอตัวนี้เนาะตัวนี้ที่ผมเพิ่งสอนแบบมาสอนว่าอะไรเพิ่งแจกไปในคลิปเมื่อวานเนาะตัวนี้โอเค ซึ่งคุณผู้ชมก็กดอ่าตรงนี้ไปเลยนะที่มันเป็นแบบว่าหีบหีบหีบแล้วมีลูกบวกเออกดไปเลย อ่าพอเราบวกเสร็จแล้วนะครับผมนะก็มันจะมาอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถมาปรับแสงเงาได้จะปรับอะไรก็ได้ตามใจชอบเนาะซึ่งผมจะปรับเป็นแบบว่าอ่าปรับเป็นสูงสุดเลยแล้วกัน นี่ ซึ่งเขาก็เขียนคำอธิบายอะไรไว้นะครับผมนะก็สามารถมาอ่านได้เนาะ โอเคอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมาก ซึ่งเสร็จแล้วนะครับผมนะหลังจากที่เรานั้นทำการมาปรับเสร็จแล้วเนาะ ก็กดเริ่มเกมได้เลย อ่าทำไมไม่เริ่มวะเนี่ย โอเค ในส่วนนี้ผมจะไม่ตัดแล้วกันเนาะเดี๋ยวแบบว่าคุณผู้ชมหาว่าผมตัดต่อนะ โอเค ซึ่งนี่แสงเงาก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ก็คือผมไม่แน่ใจวิธีการปิดหมอกอะคุณผู้ชม <laughs> รู้วิธีการเอาเอาหมอกออกไหมโอเคแต่อ่าโอ้โห ซึ่งแสงเงาคร่าวๆผมจะรีวิวให้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะหลังจากที่คุณผู้ชมแบบว่าเอ่อใครคุณผู้ชมแบบหลายๆคนแบบเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วเนาะก็อาจจะแบบว่าลงไม่ติดนะครับผมลงไม่ติดเนาะก็แนะนำให้ไปตรงการตั้งค่าเนาะการตั้งค่า setting กันเอออะไรมา เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมให้มาในในหมวดหมู่ของวิดีโอเนาะวิดีโอตรงนี้นี่ เสร็จแล้วเนี่ยของคุณผู้ชมนะครับผมบางคนมันอาจจะปิดอยู่เนาะอ่าเดี๋ยวผมขอปิดให้ดูแล้วกันแล้วกันอ่ะอันนี้คือ เป็นแบบ normal เนาะโอเคนี่คือแบบเผื่อของคุณผู้ชมแบบว่าเข้าเกมมาใช่ไหม เข้าเกมมาใช่ไหมแล้วแบบว่ามันยังไม่ติดเนาะแบบนี้เออคือแบบเข้ามาแล้วไม่ติด ก็ให้เราแบบว่าไปการตั้งค่า แล้วก็วิดีโอ ซึ่งของคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้มันจะปิดอยู่เนาะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นที่ผมชี้ไหมเขียวๆเนี่ยเออซึ่งของคุณผู้ชมตรงนี้จะปิดอยู่เนาะให้เราแตะไปอ่าแล้วปรับเป็น อันข้างอันอันอันสามเนาะอันสามอันสามนี่อันสามเปิดไปเลย อ่าพออันสามเสร็จแล้วนะครับผมนะอันสามก็เปิดเสร็จแล้วเนาะซึ่งถ้าเราเปิดอันสามได้แล้วเนี่ยคือแสงเงาก็ อ่าทำงานแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอนี่ ซึ่งแสงเงาก็จะทำงานแล้วเนาะ โอเคผมก็ปิดแสงเงาให้ดูก็เป็นภาพของ Minecraft ถ้าเปิดก็ อ่า นี่แต่ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมแบบทำไมหมอกมันเยอะนะผม ยังไม่ได้ศึกษาเนาะถ้าใครมีวิธีเอาหมอกออกก็มาแนะนำบอกได้นะครับผมนะมายังในส่วนของที่แบบว่าเราจะทำการแบบยัดใส่โลกกันบ้าง ซึ่งแสงเงาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากยัดใส่โลกเนาะแบบโลกแบบที่เราไม่ต้องสร้างใหม่เออแบบว่าอยากยัดใส่โลกแบบที่เราเล่นต่อเนาะ ก็เออ อ่าเดี๋ยวผมจะเลือกสัก map หนึ่งแล้วกันเนาะเอา map ไหนดีนะ เอา map นี้แล้วกันนะ map นี้ผมเป็นทำการแบบสร้างไว้แต่ขอลบนี้ก่อนนะ โอเค อ่าผมจะเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะสัก map หนึ่งโอเค map นี้ map นี้ map นี้อ่าฮะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ให้มาเลื่อนตรงอ่าเลื่อนเนาะ คุณผู้ชมอ่าจะเห็นตรงนี้ เลื่อนมานี่คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้คำตรงนี้นี่ตรงนี้เลยซึ่งถ้าคุณผู้ชมแบบว่าอยากจะเล่นต่อโลกเดิมนะครับผมนะแบบว่าอยากลงนั่นแหละแต่แบบอยากเล่นโลกเดิมไม่อยากสร้างโลกใหม่ก็ให้มาเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้เนาะนี่ เป็น Render Dragon อะไรสักอย่างเนี่ยผมอ่านออกแค่นี้นะก็ให้มาเปิดไป อ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดแบบว่าอันบนสุดเลยเนาะ ซึ่งพอเรากดอันบนสุดแล้วเนี่ยมันจะทำการแบบว่าคัดลอกโลกเนาะคัดลอกมานี่แล้วก็ทำการแบบว่า ใส่ลงได้เลยอ่า ไหน shader นะ shader นี่เป็นของตัวเซิร์ฟออกไปก่อน แล้วก็ทำการใส่ shader อ่า shader อยู่ไหน โอเค shader เป็นตัวนี้ โอเคใส่ไปเลยแล้วก็กด แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็แบบว่ากดเริ่มไปเลย ก็ ทำการ อ่านี่ผมของผมมันเป็นแบบโลกเก่าเนาะก็ต้องอัปเดตแบบว่าโลกให้มัน เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวให้โลกมันเล่นได้เนาะ ก็รอนะครับผมนะอ่าบ้านผมมันเปิดเสียงดังอะเออ โอเคก็มาในหน้าของตัวเกมมันเนาะซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่คือแสงเงาก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็อ่าทำไมวะเนี่ยทำไมอ่า <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่าอ่าค้างอ่าหลุดเลย <laughs> เกมหลุดเลย โอเคก็มาแล้วนะครับผมนะซึ่งเมื่อกี้ก็ เกมหลุดไปเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวในเรื่องของแสงเงากันบ้าง โอ้โหก็จะเห็นได้ว่านี่คือเป็นแสงเงาที่ค่อนข้างสวยเนาะ อ่าฮะ แต่ก็มีหมอกเยอะนิดนึงเนาะถ้าใครอยากเล่นแสงเงานี้ก็สามารถโหลดที่ใต้ล่างคลิปได้เลย โอเคในเรื่องของแสงเงานั้นก็อ่าจัดว่าใช้ได้นะครับผมนะโอเค ตรงนี้ล่ะอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เออมันก็สวยแหละเออมายังในส่วนของตอนคืนกันบ้างซึ่งตอนคืนโหจะเห็นได้ว่าคือโคตรสวยเลยดิโอ้โห มุมนี้คือแบบว่า สวยอ่ะเออผมยกให้แบบแบบสวยมากเลยมุมนี้ดูดิโหทำเป็นหน้าปกได้เลยเนี่ย โอเคเสร็จแล้วก็โอ้โห แสงเงานี่คือแบบว่าตอนคืนคือสวยมากแล้วก็โอ้โหดูแสงดิ โห ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมนะ คือมือถือก็เล่นได้เนาะ แล้วก็ iOS เอ่อ Android iOS ก็สามารถเล่นได้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมขอพาทัวร์แล้วกันเนาะ โอ้ ดูแสงแสงไฟดิ แสงไฟโคตรสวยอะ แล้วก็อ่า อ่าอ่าฮะเรามาดูในเรื่องของ โห ดูดูห้องดิ ห้องโคตรสวยอะโอเค เดี๋ยวอ่าเรามาดูในเรื่องของเอ่อทำไมมันมาในนี้มันแหลกทุกทีเลยวะ โอเค โอ้โห ดูตรงประตู Nether ดิ โคตรสวยอะตรงประตู Nether คือถ้าเอาแบบว่ามุมนี้คือถ้าทำปกคลิปใช่ไหม ถามว่าทำอะไรไหมก็ทำได้นะผมนะ โห แต่แบบว่า ถ้าเอามุมนี้ทำปกคลิปแบบว่า มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเราแบบ clickbait อะเออแบบ ยังไงแบบเออคลิปหลอกลวงอะเออแต่แบบ <laughs> มันไม่ได้หลอกลวงก็คือดูดิ แสงเงามันสวยจริงอะเออ โห ดูบรรยากาศมุมสูงดิ ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลย โอเคก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเลยนะครับผมนะ ถ้าแสงเงานั้นอ่าเขาเรียกว่าใช้ไม่ได้ยังไง หรือว่าเล่นไม่ได้ยังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมนะก็ คือคลิปนี้ผมก็พยายามสอนแบบว่าที่ผมเข้าใจที่สุดให้คุณผู้ชมได้ อ่าได้เท่านี้นะครับผมนะ ถ้ามีส่วนตรงไหนผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย